ตรงนี้พวงมาลัยเหรอ อันนี้คืออะไรวะ ล้อ
หากน้องๆ FC กำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ ไอเทมโค้ดเกม ID เกมออนไลน์ หรือบริการเติมเกมนะที่ราคาถูกสุดในประเทศไทย ก็แนะนำเลยเป็นเว็บนี้นะ ขั้นเทพไม่โกงไม่เกรียน ลิงก์อยู่ล่างคลิปนะ
<coughs> โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่มีเกือบทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูกิจกรรมสายฟรีเนาะกิจกรรมสายฟรีก็จะมีเจ้า ตัวที่นี่ไงมาเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือการเล่นสะสมเนาะครบเก็บดาวไว้นะครับ เพื่อไว้แลกพวกชุดพวกนี้นะชุดพวกนี้ก็จะเป็นชุดของพวกตู้โกนั่นแหละ แต่ว่าเขานำกลับมาให้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยได้ชุดพวกนี้เนาะยังไม่เคยที่จะสุ่มได้ชุดก็จะสามารถแลกได้นะโอเคเนาะใครที่แบบบางคนอาจจะชอบชุดโกในตู้ก่อนๆแต่ว่าเพิ่งมาเล่นไงแต่ว่า มันไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องเขาก็กลับมาให้ใหม่นั่นเองนะครับบางคนบอกมีหมดแล้วไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับ ก็คือเขาเอามาให้คนที่ยังไม่มีนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับตรงนี้เราเก็บโทเค็นไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้เราแลกนะครับโอเคประมาณนี้นะครับการสะสมโทเค็นนะครับก็คือการไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า ตรงนี้ login เนาะก็คือการเข้าเกมเข้ามากดรับได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับคือเล่นครบ30นาทีนะครับอันนี้เล่นครบ60นาทีแต่ผมเล่นไปแล้ว1เกมซึ่งประมาณ10นาทีแต่ว่ามันได้แค่1นะครับ ซึ่งมันบั๊กอีกแล้วนะครับบั๊กเป็น1เกมนะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็ เล่นเล่นไปถ้าเรากลัวว่า มันจะบั๊กแบบเป็นจำนวนเกมเราก็เล่นให้ครบ60เกมไปเลยนะครับวิธีแก้บั๊กนะหรือถ้าเกิดว่าเราไม่คิดมากเราก็รอไปก่อนเดี๋ยวเขาแก้ให้ก็คือก็จะ มันก็จะเสร็จภารกิจเองนะครับซึ่งตรงนี้มันบอกไว้แล้วว่าเป็นวิเป็นนาทีนะครับนาทีไม่ใช่เป็นเกมนะครับก็คือ play นะครับก็คือเล่นครบเนี่ย60นาทีนั่นเองสะสมนะครับรวมกันไว้เหมือนกิจกรรมก่อนที่เป็นคู่หูเนาะกิจกรรมคู่หูก็คือมันก็บั๊กเหมือนกันนะมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยแหละเล่น1เกมขึ้นแค่1เองนะครับเล่น2เกมขึ้น2เงี้ยนะครับแต่พอเขาแก้แล้วปุ๊บมันก็ขึ้นปกตินะครับอันนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวมันจะมาเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นการ login เนาะเข้ามาแล้วกดรับทุกวันแค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมตรงนี้กันบ้างนะครับสร้างรถนะครับ ตรงนี้คือเป็นกิจกรรมที่มาใหม่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ อ้าว ผมติดเสียงรถไม่ได้เหรอ คือตรงนี้นะครับผมก็ ยังไม่เคยเล่นนะครับกิจกรรมนี้เดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันนะครับเขาบอกว่า สร้างรถของคุณเองและแบ่งปัน 2 รับรางวัลจากการคลิกหรือเล่นเกม 3 ทุกครั้งที่คุณได้รับคลิกจากผู้เล่น FF คุณจะได้รับรางวัลนะครับโอเคก็คือ เดี๋ยวเรานะครับผมจะลองเล่นดูผมก็ไม่รู้เลยว่าเล่นยังไงถ้าผมเล่นผิดพลาดขออภัยด้วยนะ อันนี้เปลี่ยนสีรถเหรออ๋อเปลี่ยนสีรถได้นะครับนี่ไง ตรงนี้พวงมาลัยเหรออันนี้คืออะไรวะล้อไม่ใช่พวงมาลัยล้อชอบล้อแบบไหนก็เลือกไปนะครับผม โอเคอันนี้เบาะนะครับสีเบาะชอบแบบไหนก็เลือกสีเบาะไปนะ โอเคประมาณนี้นะครับตรงนี้กดแชร์ก็คือแชร์ไปให้เพื่อนถ้าเพื่อนกดเราก็จะได้รางวัลนั่นเองนะครับกดแชร์ไปยัง Facebook นะครับกดแชร์ไปเลยเนี่ยนะครับโอเคของผมจะยังไม่แชร์นะก็กดแชร์ออกไปนะครับแล้วถ้าเพื่อนกดลิงก์เรานะครับ หรือเราแชร์ไปให้เพื่อนบอกเพื่อนกดให้หน่อยก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไปในกลุ่มของผมกลุ่ม พูดคุย FC TOP TH นะครับก็กลุ่มนั้นก็ได้นะครับผมโอเคก็ไปกลุ่มนั้นแล้วก็ ไปขอให้เพื่อนกดให้นะครับแบ่งปันกันกดนะโอเคก็จะได้รับของรางวัลนั่นเองนะครับผมก็คือตรงนี้น่าจะเป็นการแบบว่ามีคนคลิกเข้ามานะครับมันก็จะหรือเข้าชมมันก็จะค่อยๆขึ้นมาใช่ไหมโอเคภารกิจอาจจะอ่านก่อนสำเร็จภารกิจเพื่อปลดล็อกรางวัล ตรงนี้เรายังไม่รู้นะว่ามันต้องทำยังไงน่าจะเป็นการให้เพื่อนกด ที่เราแชร์มานั่นแหละนะครับพิเศษยิ่งยอดเข้าชมเยอะยิ่งได้รางวัลเยอะ อ๋อน่าจะเป็นลิงก์นั่นแหละที่เราแชร์ไปนะครับเราต้องแชร์ลิงก์ออกไปนั่นเองนะครับ โอเคตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย หรือว่าเราต้องดูวิดีโอวะ ดูวิดีโอเพื่อรับปะ มีไหมมีให้เรารับไหม อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะบอกไว้ก่อน ผมก็ยังงงๆมึนๆนะครับ อาจจะต้องชมวิดีโอไหม ดูไม่ได้วะ ไอเทม ไม่ได้นะครับผมน่าจะเป็นคนกดลิงก์เข้ามานั่นแหละนะครับผมมันถึงจะได้เนาะครับตามนี้เลยนะครับตรงนี้ผมก็ไม่เคยเล่นจริงๆโอเคครับขออภัยนะครับหากรีวิวไม่ครบถ้วนนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นการแชร์ 100% นะครับจากที่ผมอ่านดูแล้วนะครับก็คือการแชร์นี่แหละนะครับผมแชร์ออกไปนี่แหละนะครับทุกครั้งที่มีการคลิกจากผู้เล่น FF นะครับจะได้รับรางวัลก็คือตรงนี้นี่เองนะครับคลิกก็คือคลิกลิงก์ที่เราแชร์ไปนั่นเองนะครับผมสร้างรถเนี่ยสร้างรถผมก็สร้างแล้วเรียบร้อยเห็นไหมรับรางวัลจากการคลิกหรือเล่นเกมอ๋อถ้าเราไปเล่นเกมเราก็ได้ด้วยนี่หว่านะครับ ถ้าเราลงไปเล่นเกมเราก็ได้นี่หว่านี่เกมหนึ่งอ๋อเข้าใจแล้วก็คืออันนี้ผมมันขึ้นเกมหนึ่งเพราะว่าผมเล่นไป1เกมนะครับวันนี้นะผมลองไปทดสอบดูว่ากิจกรรมมันบั๊กหรือเปล่าไงนะครับอ๋อถ้าเล่นครบ15เกมอ๋อเล่นครบ10เกมก็จะอันนี้ได้ล่มอ๋อเข้าใจแล้วครับผมสำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะนะครับโอเคครับประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับกิจกรรมนี้นะครับโอเคครับก็ถ้าหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย